กินอะไร กินอะไร อยู่ตรงนี้ไม่ได้ต้องนั่งดูดิมันรู้ว่าตรงนี้ต้องมีอะไรมันกิน เดี๋ยวดูแกงก่อนแป๊บนึง แกงกระดูกหมู แกงกระดูกหมูใส่ฟัก กับข้าวเย็นนี้
เอ้ย
เปี้ยอยู่เนี่ย กินแล้วนะอ้าวหยดมันหายไปไหนหยดเด้อหยด
อยู่บ้านนอนมั่ง
เอาว่าร้อยใบเก็บเลย
ไหนบอกไปแป๊บเดียวไง
แป๊บเดียวไง เลือกคนเดียวนอนไม่ได้
เดี๋ยวเกิน
โอเคให้แล้วนะให้แล้วนะทุกคนเป็นพยานนะ
เออ
อืม
เออไทยอะไรไทยเออ
เรียวไทยเรียวไทย นี่หนมน้องวิน
แม่ซื้อนมมาให้มันในตู้เย็น
อืม
อะไรยะอะไรนะเขาบอกอะไรนะ
เอาป่ะ
ทำไมไม่ขอบคุณครับก่อนนะ
อืม
มันร้อน <laughs> อุ๊ย กี้ กี้ กี้ไปไหน เฮ้ยล่ะ เฮ้ยล่ะกี้ จันหอม อืม ปลูกไว้ก็ดีอย่าง เวลาเราไม่ได้ซื้อมาเราก็ยังมาเด็ดได้ ใบโหระพางามงาม ใส่แกง เอาไปใส่แกง หอมดิ โอ้ย ป้าหักมันนะเนี่ยมะกอไม่ให้มันโต เพราะว่าหักยอดมันมันจะไม่โต ต้นมันจะเตี้ย ฟังเข้ามาหรอกว่า ไป ไปเลยเข้าบ้านแล้วไปไปไปเข้าบ้านเร็วๆไปไหนมาฮะ ฮะ
ป่า ดูหนังป่า
ดูหนังฟังเพลง
ไปเปล่ามาตามมา บ้านป่า
เช็ดมือเช็ดไม้ให้ก่อนนะมือไม้ยังไม่เช็ดเลย
ลงแล้วไปดูหนัง
กาช่วยเช็ดมือให้ก่อน
ตายแล้วโอ้โห เดี๋ยวแตก
น้องวีน เห็นน้ำตาลไหมวะ จะช่วยซักผ้าไง ตากให้ด้วยนะ หรือเปล่า ไอ้ ไอ้ นุ่มแล้ว ป้าใส่นี่เลยแล้วกันว้าว ฟัก นานนานมากเลยไม่ได้ทำกินนานนะ อยากกิน โอ้ยถ้ามีขนมจีนนะอร่อยเลยนะเนี่ย สุกแล้ว ใส่ใบโหระพา เก็บมาเมื่อกี้ข้างบ้าน เดี๋ยวฟักจะนิ่มไปพอแล้วแค่นี้แหละ